รือว่าเอามาหลายๆประเทศคะ
คำว่าประเทศต่างๆคืออะไร นะ
หนูงงค่ะหนูได้ถามค่ะ
ประเทศต่างๆมันมีกี่ประเทศ
หลายประเทศค่ะ
นั่นน่ะสิ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นค้นไอ้ที่มันมีปัญหา นะว่ามันมีปัญหาอะไร ประเทศนู้นประเทศนี้ไอ้บางประเทศที่ไม่มีปัญหาไม่ต้องเอามา ประเทศไหนที่มีปัญหาก็ค้นมาเนี่ยตอนเนี้ยอย่างยกตัวอย่างอย่าง ช่วงเริ่มเข้าหน้าแล้งละ ไฟป่า นะเริ่มมีปัญหาไฟป่าไฟป่าทำให้เกิดอะไรเนี่ย ทั้งเขม่าทั้งควัน นะคะนี่อันนี้ก็ ปัญหามลพิษทางอากาศ นะคะ เอาไอ้ที่มันเป็น ระดับที่ มีผลกระทบอ่ะเอาใหญ่ๆอ่ะที่เขาออกข่าวอ่ะ นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดกรณี แล้งจัด นะคะหรือปรากฏการณ์ อัลนีโญลานิญานี่ นะถ้าใครไม่เข้าใจพวกนี้ต้องไปอ่าน ไปค้นอ่านเพราะว่าถ้าเป็นเบื้องต้นอ่ะไม่สอนละ นะหาอ่านได้ง่ายๆ พวกอัลนีโญลานิญาก็คือปรากฏการณ์ที่มันสลับปรับเปลี่ยนนะจากประเทศ ร้อนมันก็กลายเป็น หิมะตก หรือ จากหนาวมันก็กลายเป็นร้อนเนี่ยอย่างบางช่วงเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินข่าวอย่างเวียดนามบอก เวียดนามหิมะตก นะ อ้าว มันเป็นมีผลยังไงบอกโอ้หิมะตก ดีไหม นักศึกษาอยากให้หิมะตกไหมประเทศเรา อยากไหม บางคนบอกหิมะตกอู้มันน่าสนุกหิมะตกนี่ตายเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเราไม่มีฮีเตอร์แต่ละบ้านมีฮีเตอร์ไหมไม่มี หิมะตกนี่หนาวตายเลยนะคะเนี่ยอย่างสมัยก่อนที่เราไปช่วยเขารบต่างประเทศอ่ะประเทศเขตหนาวอ่ะ ไม่ได้ถูก <laughs> ต่อสู้นะ แข็งตายอ่ะ นะไปเจออากาศที่มันผิดปกติอ่ะ เรานึกว่าเราใส่เสื้อหนาวธรรมดาเนี่ยมันป้องกันได้ไม่ได้ ผ้าที่เขาจะป้องกันได้เนี่ยที่เขาพูดถึง วูล ขนสัตว์ ขนสัตว์มันถึงจะอุ่นถ้าคุณใส่เสื้อหนาๆป้องกันไม่ได้อะคริลิกนี่ป้องกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะ แล้งจัด แล้งแล้วเกิดอะไรขึ้น นะอันนี้ก็เป็นเนี่ยจากผลกระทบในเรื่องของโลกร้อนนี่แหละ นะมีก๊าซเรือนกระจกมีไอ้นู่นไอ้นี่ทำให้ มันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายแหละ นะคะ อ่านแล้วสรุปอ่านเฉยๆไม่ได้อ่านแล้วสรุปว่าเอ้า อุณหภูมิมันเปลี่ยนไปแล้วนะประเทศนี้มันเคยเป็นยังไงล่ะ นะอย่างอาจารย์เคยถาม แต่ก่อน อย่าง อาจารย์ไปอยู่เยอรมันเนี่ย ร้อนที่สุดอ่ะ หน้าร้อนอ่ะ17-18 องศาอาจารย์ยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่เลย นะแต่ของเขา ใส่บิกินี่นะคะเดินเล่นสเก็ต นะคะแต่เดี๋ยวนี้พอเดี๋ยวนี้ถามไปเขาบอกโอ้โห ร้อนเขาต้องซื้อพัดลมอ่ะบางที30-40 องศา เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วสถานการณ์ทางด้านอากาศมันเปลี่ยนไปแล้วประเทศเขตหนาวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีฮีเตอร์แล้วต้องมี air condition แล้ว นะต้องมีเครื่องปรับอากาศ เครื่องทำความเย็นแล้ว นี่อันนี้คือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ <coughs> มีใครถามอะไรอีก
อาจารย์ครับผมส่งงานแล้ว
นะ
อาจารย์ได้รับยังครับ ผมส่งรายงานแล้ว อาจารย์ได้รับยัง
ส่งรายงานแล้ว นานยัง
ทางเมล ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ
นานแล้วเหรอ เอาอย่างนี้ถ้าใครส่งแล้วนะ <coughs> ถ้าใครส่งงาน อาจารย์จะตอบว่าได้รับแล้ว นะต้องมี feedback ถ้ายังไม่ได้ตอบ แสดงว่า ไม่เห็น หรืออาจารย์ไม่ได้ดึง save ไว้ <coughs> นะเนื่องจากว่าอีเมลอาจารย์เนี่ย ถ้าไม่ได้เปิดแค่2-3 วันเนี่ย เป็นร้อย นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะพยายามดูไอ้ช่วงที่อาจารย์ assign ให้นักศึกษาเนี่ยให้ส่งใกล้ๆกันหน่อย แล้วจะได้ ใช้เวลาทีเดียวดึงข้อมูลแล้วอาจารย์ก็จะตอบกลับนะถ้าใครยังอาจารย์ยังไม่ตอบกลับแสดงว่า อาจารย์ไม่เห็นหรืออาจารย์ลืมบางทีกดแล้วลืม มีคนมาคุยต่อ นะมีคนมาคุยอ้าวลืม นะเพราะฉะนั้นทุกคนนะถ้าส่งงานอาจารย์ต้องตอบกลับ โอเคมีคำถามอะไรอีก มีใครไปฉีดวัคซีนอีกเปล่าวันนี้ มีใครแพ้มั่ง นะ ไม่มี โอเคงั้นก็ เอาไว้เท่านี้นะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ